ที่ข้าพการให้คำมนะนำลงไปคือว่าคนใดบ่ลงไปเขากระซิยึดพื้นที่ยึดนะ้ายึดให้ยึดนะห,หน,าน้าอย่างว่าไม่เอาสิกะให้สัญชาดคำมนะนำอีกก็ยากยากบ่ได้ที่ไปกับเป็นทหารให้เขาเขาเออท่านผู้ชมจากปากยิงไทยเสือสายกัมพูชาเนาะเพิ่นได้ให้นักข่าวอ่าเฮ็ดข่าวนี่เนาะเพิ่นได้เล่า สุฟั่งว่าคุณเ้นมีการบังคับให้ประซุนไปเกณฑ์ทหารด้วยว่าให้ไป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 ,ป็นทหารหอะไรเนาะถึงว่าไผบบอยากไปเป็นกระตามแต่กับครูให้ป็นครูนี่ก็คือถาไบ่บป็นทหารถาไผบบไปเกณฑ์ทหารเพิ่นจะหยุดทรัพย์สินหยุดดินยุดทีหน้าแล้วก็ไผทีพุเกี่ยวกับ ตามหาญาติตามหา,า,า,มหา,าผู้ทีไปเกณฑ์ทหารน่ะทุกคนเพิ่กนกะจะจับเขาคุกอีกเนะาะติดตามข่าวเท่ารก็แห้งแบบแต่อีตุนประสนคนคมเมนขึ้นไปเรื่อยๆทุกคนนักหนาไปเรื่อยๆยอยยค,อยคิดว่าจะเงียบไปเดืองนี่บูเงียบง่ายทุกคนตอนเหล็กคิดว่าจะเงียบง่ายเนาะ อ,อย่างที่เขาเห็นที่ผ่านมากก็คือสร้อ,อยแกะอนุเจียสสิบกว่าปีกันยังบังคับให้เราไปเป็นการยังบังคับให้เราไปเกณฑ์นะทุกคนเห็นผาพเด็กกับแบบเศร้าใจเนาะปะทศบ้านเมืองเขาแบบบ่นเสือเลยว่าเจ็ดสิบกว่าปียังสิบ,บังคับเราไปเหินยังเพื่อนยังจังฉินะเนะาะเจ็ดสิบกว่าปียังบวินทุกคนอ่าแล้วก็ยำ ยำอีกว่าผู้ชายเพื่อนในมีจักคนตตองได้ไปเบิดอีกตองไปเกณฑ์ทหารเบิดทุกคนอีกก็คือไปฮับใส่ตระกูลฮุนเซน,น่นหละเนาะทุกคนอ่าหยิงผู้นี้เพิ่นอยู่ยรีสเกตเนาะเพิ่นก็ได้เราเหลืองเล่าที่ดูกสาวเพิ่นโทรศัพท์มาเล่าว่าอ่าติาดพี่นงเป็นทหารเสียชีวิตเบิดแล้วถึงบ่อยากเป็นทหารก็ต้องได้เป็นเพิ่นว่าเนาะเดี๋ยวมาฟังเสียง ยิงพวนี้เพิ่นเราสู้ฟังท่านผู้ชมพี่น้องใต้เบิดแล้วคขันว่าไปเป็นทหารเขาก็คือเขาก็จับไปเป็นสินะที่เขาพักดันให้เขมรลงไปขันว่าผู้ใดบ่ลงไปเขาก็ยึดพื้นที่ยึดนัดยึดให้ยึดหน้าอยู่ว่า่ให้องสีกับ่ให้สัญชาติเขมรนอีกกยานย่านบ่ได้ที่ก็ไปก็ไปเป็นทหารให้เขาเขาขับตัวเอาไปเป็นทหารพูหอดก็ไปสู้กันมันมันหานไอ้พวก จับนี้มาจับให้คุ้มให้จับได้สิไอพนามบ่าไอรัฐบาลบดีสิ่งสัตมันสิจับอีกมันสิจับขอบขั้วอีกเลยนี่โดนจับคั้งคุกอือยังสิคั้งคูดีใจปาดคอเล็กขมิ้นเนาะสมได้ฟังไปแต่ทานผู้ชรมีความคิดเห็นแนวไหนสำหรับลงนาแล้วก็ติดตามข่าวแห้งนักหนาไปนับมือนับเบ็ดเนาะอ่าลาสุดว่า ไพ่โบไปกินทหารจะตัดสัรศาสตร์จะบบไหสัรศาสตร์เดีวก็จะเอาทีดินจะยึดทรัพย์สินโอ้แบบเป็นตะอีต้นแห้งนะแบบกระสุนแบบมมีสิทธิเดือดเลยแต่จะยังมีบางคนที่ยังกล่าเอาโลงอยู่ได้ทุกคนประกาศตามหาญาติพี่น้องนะเนาะลงนาเดือนเบิงติดตามข่าวเบิง ก็ยังมีบางบางคนที่เขาก็ยังประกาศตามหาอยู่ได้นี่ยเด็กตกต่างจากทหารไทยขนาดทหารกาไทยผู้ที่เสียชีวิตเขาจะจะจัดงานให้แบบว่าสวมเกียรติสวมศััพย์ชีเลยทุกคนแบบว่าคันมาสวมเทียบกับคนประทศเคมรนนี่แบบจังซีเลยนะทุกคนเนาะคนละแบบกันเลยเนาะ เดี๋ยวมีเพิ่มเติมทุกคนมาฟังไอ้เพื่อนเพิ่นออกมาไล์สดเนากะกับเบาถึงเกี่ยวกับบ,บังคับไปเกณฑ์นทหารนี่ะทุกคนเดี๋ยวมาฟังเพิ่นเบานาการเนาะคนเขมรเนี่ยที่มาทํางานเนี่ยทํามาหาก,กินในประเทศไทยเนี่ยคนเขมรเนี่ยนะโดนพ่อแม่ที่อยู่ฝั่งเขมรโทรตามนะครับให้กลับบ้าน เพราะว่าไอหุนเซนเนี่ยมันไปปล่อยข่าวบอกว่าถ้าใครไม่กลับเนี่ยมันจะถอนสัญชาติใครไม่กลับเนี่ยมันจะยึดที่ดินนะมันจะยึดที่ดินมันก็เลยเป็นที่มาที่ทําให้คนขมรนนี่แหกกลับแหกกลับไปทําไมรู้ไหมมันจะเอาไป็นทหารเกณฑ์มันจะเอาไปรับใช้ตระกูลหุนเซนไม่รู้สี่รู้แปดนะมันเล่นอย่างนี้เลยนะเมื่อก่อนไอหุนเซนมันหลอกว่าไทยจะเนรเทศใช่ไหมไทยจะเนรเทศขอให้คนขมรนกลับ ทีนี้คนเขมรมันก็ไม่กลับเว้ยกลับนิดหน่อยทีนี้ไอ้ฮุนเซนมันก็อยากให้กลับนะมันต้องการเอาไปรับใช้มันเอาไปเป็นทหารเกณฑ์นะเอาไปสู้รบนะครับมันก็เลยขู่เลยไงบอกว่าถ้าไม่กลับมันถอนสัญชาติมันยึดที่ดินทํากินดูฮะมันเผด็จการมันชุยขนาดไหนคนเขมรมึงก็หัดหูตาสว่างได้แล้วไอ้ฮะนะแล้ววันนี้นะทีมข่าวเนชั่นเนี่ยไปสัมภาษณ์คุณยายคนหนึ่ง คุณป้าและการยุหกสิบสามปีอยู่ที่กันธาลักษ์คือเขาก็เป็นคล้ายๆกับญาติพี่น้องลูกครึ่งลูกครึ่งขมรเนะ่ะคนศรีสะเกดลูกครึ่งขมรเขาบอกว่าลูกสาวของเขาเนี่ยนะไปได้ผัวอยู่ที่ขมรนะปรากฏว่าที่บ้านเนี่ยผู้ชายโดนบังคับนะไปเป็นทหารหมดเลยครับโดนบังคับไปเป็นทหารหมดเลยแล้วก็น่าจะตุยหมดแล้วเพราะติดต่อไม่ได้ไอ้ครั้นจะ โพสต,ตามหาผัวตามหาผู้ชายที่บ้านนะครับที่ออกไปรบเนี่ยโดนบังคับนะย้ำอีกครั้งนะโดนบังคับนะก็โพสตไม่ได้ครับเพราะไอ้ฮุนเซนรัฐบาลเนี่ยมันขู่จะดําเนินคดีใครที่ตามหาครอบครัวจะต้องถูกดําเนินคดีเท่ามาโพสนะแล้วไม่ได้ดําเนินคดีเฉพาะคนที่โพสนะคุณผู้ชมดําเนินคดีทั้งบ้านครับดําเนินคดีทั้งครอบครัวครับไอ้หายี้นี่แม่งโคตรผด็จการเลยคนขมรมึงยอมได้ไงเนี่ย นะไอเวนด้าในมึงรักประชาชนมึงอะมึงยอมได้ไงไอบอยวันนี้เดี๋ยวกูจะจัดดักให้มึงสองคนเนี่ยนะไอหาใจกาก,ากปากเก่งทำมาพูดเอาหล่อนะครับไม่รู้สี่รู้แปดไ่สนอกสนใจข้อมูลมึงก็ซัดไอหุนเซนมันบ้างดิมันรังแกชาวบ้านอะ่ะมันรังแกชาวบ้านอะ่ะมีอย่างที่ไหนบังคับให้เขากลับประเทศไปเป็นทหารถ้าไม่กลับจะยึดบ้านยึดที่ดินอันนี้เนี่ยไอคนขมร คนไทยอลูกครึ่งอ่ลูกครึ่งไทยขเขมรที่ไม่ได้ผัวอยู่ที่ขเขมรโทรศัพท์มาร้องห่มร้องแฮร้องไห้แม่ที่ฝั่งไทยฟังอะบอกว่าที่บ้านเนี่ยมีคนขเขมรเป็นผู้ชายโดนบังคับไปเป็นทาหารหมดไม่มีหลอกเกณฑ์ทหารนีนน่วันนี้คุณมาร์เนตก็บอกว่าเดี๋ยวจะแก้กฎหมายนะให้คนอายุสิบแปดถึงสามสิบเลยนะต้องเป็นเกณฑ์ทหารทุกคนครับมันก็พูดไปงั้นแหละถึงเวลานะครับ แม่งไอจ่าสมคกอายุเจ็ดสิบกว่าปีมันก็เอานะคนอายุเจ็ดแปดสิบปีมันเกณฑ์ไปลบหมดนะครับมันไม่สนใจมันไม่มีมาตรฐานหรอกนะแล้วมันแก้กฎหมายนะโอ้โหไอหุ้นมาเน็ตมึงไม่ต้องพูดถึงกฎหมายหรอกบ้านมึงอะ่บงอะบ้านมึงไม่มีกฎหมายบ้านมึงมาแล้วแต่หุนนห้นเซนไอหุ้นเซนมันสั่งแบบไหนก็อย่างนั้นเนี่ยดูซิวันก่อนมันสั่งปดลดรองผู้ว่าน้องทีอ่ะนะมันเคยมีการตั้งกรรมาการขึ้นมาสอบมีระบบการพิจารณาอะไรไม่มีหรอก ตามใจตามความรู้สึกของคุณเซนดังนั้นเพราะนั้นเนี่ยมันจะเอาคนไปเป็นทหารนะส่วนคนขเมรนที่กลับไปที่บอกว่ามีงานการทำเนี่ยนะครับไม่มีหรอกนะได้งานได้การทําก็งานกากๆนะค่าแรงต่ําคุณภาพชีวิตไม่มีก็จะหนีกลับมาที่ประเทศไทยอีกรอบหนึ่งรอบนี้กลับไปเป็นแสนเพราะว่ากลัวกลัวจะโดนยึดบ้านยึดที่ดินมันทําอย่างนี้เลยนะไอ้ขมนมึงโคตรล้มมาเด็ดการเถอะวะ มึงอยู่อย่างนี้อยู่ใต้ตีนหุนเซนแม่งทั้งชีวิตน่ะฮะมึงก็จะปากดีอยู่ด้านหน่ะมีอย่างที่ไหนแม่งบังคับคนไปเป็นทหารตายแล้วก็ห้ามตามหาถ้าใครตามหาโพส์เนี่นะจะต้องถูกดำเนินคดีทั้งครอบครัวนะอันนี้คุณป้าที่ศรีสะเกดเล่าให้ฟังไม่ใช่ผมพูดเองเพราะลูกสาวไปด่ผัวอยู่ที่ขเมรผัวโดนบังคับไม่ไปลบตายหาไปแล้วคุยติดต่อไม่ได้เลยคาดว่าน่าจะ เสียชีวิตไปแล้วอ่ะก็เป็นที่น่าสมเพศเวทนาไหมล่ะฮะเพราะนั้นคนกัมพูชาที่กลับเยอะเะรอบนี้นะคุณผู้ชมมันมีนัยยะเพราะที่บ้านโดนบังคับพ่อแม่โดนบังคับให้ตามลูกเลยนะไล่ตามลูกเลยนะข่าวผมพิชัดเจนว่าผมได้ข้อมูลมาจากคนขมรนเองเนี่ยเด็กหนุ่มหนุ่มสาวที่เข้ามาทํางานนะเขาบอกว่าโหตอนนี้พ่อแม่เนี่ยตามยิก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 เลยนะให้กลับบ้าน เขาก็ไม่อยากกลับเพราะเขาหูตาสว่างแล้วจะไปเชื่อไอ้อะไรฮุนเซนนะแต่พ่อแม่กลัวไงกลัวไอ้ฮุนเซนมันจะมายึดบ้านยึดที่ดินเห็นไหมไอ้ที่กลับไปเนี่ยคือโดนผู้นํามันกดดันดูสิไอ้ฮุนเซนแบบเนี้เลยมึงรักคนเขมรนี่คือความจริงไอ้ฮุนเซนฮุนเบเนตมันไม่พูดแต่มันทํานี่คือความเลวร้ายนี่คือความชั่วร้ายไอ้ฮาบักบอยไอ้ไอ้แวดด้ามึงอยู่ไหนวะไอ้อะไรอีกอะ โมนิกา้าแพนโมนิกา้าไอ้สาวเสื้อชมพูมึงโดนไอ้ฮุนเซนแม่งไอ้เหี้ยมึงไปทาาฮุนเซนเหรอพวกมึงอะฮะทำไมไม่สู้อะทำไมไม่สู้อะแล้วมาปากดีด่าคนไทยได้อะไรขึ้นมาด่าประเทศไทยอะนะประเทศไทยเขาใช้ชีวิตมีความสุขดีนะครับอาพูดคุณจริงใช้ชีวิตมีความสุขดีนะมาด่าอะไรประเทศไทยอะ ไม่ไปดูแลประชาชนคนขมรน,น่าสงสารขนาดไหนมึงคิดว่าเท่เหรอไอ้บักไอ้ไอ้จาจาสมโคกอะ่ะอายุเจ็ดสิบสามปียังไปถือหัวปรีขีบรองเท้าแตะเดินสนามลบขมรนก็บ้ายกให้เป็นฮีโร่ไอ้เหี้ยมันเป็นผู้สูงอายุผู้สูงอายุแม่ไปอยู่กับหลานนูน่นเอามันมาเดินปง่งเดินปา่าทำไมนะและที่สำคัญนะวันนี้ไอ้หุนมานีน้องหุนมาเน็ แม่งทำไอโอทำไปเยี่ยมทหารเขมรตามโรงพยาบาลจัดฉากถ่ายรูปโบโหโรงพยาบาลสวยงามดูแลอย่างดีทหารกล้าบอกว่าอยากจะกลับไปลบที่แนวหน้าอีกถ้ารักษาตัวหายเจ็บแล้วนะก็คือโพสต์ภาพสร้างภาพแต่ที่ไหนได้ไปดูที่เพจ Military Force นะผมนำเสนอไปแล้วปรากฏว่าในลายผู้สื่อข่าวท้องถิ่นของเขมร ส่งรูปทหารขเขมรน,นะครับติดเชื้อโรคติดเชื้อโรคนอนอยู่ที่โรงพยาบาลแม่งเหมือนหอประชุมเลยไม่เหมือนโรงพยาบาลนะ่ะนะอยู่ที่อําเภอสํโรงไร้สักอย่างอ่ะที่ขเขมรนนะ่ะนะครับติดเชื้อป่วยไม่มีสภาพนอนแง,งแ่งแมงเตียงโรงพยาบาลก็ไม่มีเอาเสื่อปูบ้างเอาอะไรมาวางบ้างนะครับต่อสายน้ําเกลือกินยาพาราตรวจไม่ได้ว่าเป็นโรคอะไรตรวจไม่ได้ไม่มีอุปกรณ์นะ เบื ôn, na, a a player, ้องต้นดูจากอาการน่าจะเป็นไข้มาลาเรียนะน่าจะโดนงูไอยุงก้นปองอ่ะในป่ากัดน่าจะเป็นไข้มาลาเรียนะเท่าที่ดุมเท่าที่ผมไอศึกษาข้อมูลนะไอ้หาเป็นไข้มาลาเรียนี่ตายหาได้มึงรู้หรือเปล่าสรุปก็คือบ้าไปแล้วเนาะทุกคนเนาะเดืองแบบนี้กะบนาเสื้อวาซีมาบังคับกันจังสีนะสามพ่อครูสิยึดทรัพย์สินอีก เบิดคำาสิวาวเลยทุกคน